สวัสดีครับ แฟนๆชาวซูเปอร์สไตร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันเช่นเคยกับผมเอ็มเทเน่นะครับไปเริ่มต้นที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเกมระหว่าง Tottenham Hotspur เปิดบ้านเจอกับ Huddersfield นะครับคู่นี้เล่นที่ Tottenham Hotspur Stadium นะครับรังใหม่ของสเปอร์นะครับแล้วก็ฟอร์มของสเปอร์ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับในช่วงสองนัดหลังสุดก็ชนะทั้งคริสตัลพาเลซ สองศูนย์ นะครับแล้วก็รวมไปถึงชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับคริสตัลฮัดเดอร์ฟิลด์ตกชั้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็แพ้รวดติดต่อกันมายาวนานเหลือเกินก็ล่าสุดก็แพ้ทั้งเลสเตอร์ หนึ่งสี่ พาเลซ ศูนย์สอง เวสต์แฮม สามสี่ บอร์นมัธ ศูนย์สอง และไบรตัน ศูนย์หนึ่ง นะครับเกมนอกบ้านชนะแค่เกมเดียวเสมอสามแพ้สองด้านสเปอร์ชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้สี่แต่โดยส่วนใหญ่ทั้งหมดนั้นเล่นที่ไวท์ฮาร์ทเลนนั่นเองนะครับวันนี้ผมยังเชื่อมั่นครับว่าสเปอร์ของมาริซิโปเชติโนแม้จะต้องลงเตะทีจะมีสภาพความกรอบและแฮร์รี่เคนเจ็บยาวไปแล้วเรียบร้อยยังมีพวกลูคัสมูราเดเล่ลีซองฮึงมินพร้อมลงเล่นในแนวรุกนะครับมูซาซิสโก้คริสเตียนอีริกเซนอยู่วันนี้ครับสเปอร์น่าจะชนะได้ครับสองประตูต่อศูนย์นะครับเชื่อในเกมรุกที่ไม่ได้มีดีแค่แฮร์รี่เคนเท่านั้นนะครับไปต่อที่เบอร์ลี่เจอกับคาร์ดิฟนะครับที่เทิร์ฟมัวร์ซึ่งเบอร์ลี่เป็นต่อ ศูนย์จุดห้า หรือว่าครึ่งลูกนะครับหลังจากที่คู่นี้เจอกันในลีกแล้วในบ้านคาร์ดิฟคาร์ดิฟแพ้มา หนึ่งสอง นะครับเบอร์ลี่นะครับชนะมาสองเกมหลังสุดปรับสถานการณ์ตัวเองได้ดีขึ้นนะครับชนะวูฟ สองศูนย์ และชนะบอร์นมัธสามประตูต่อหนึ่งนะครับชอนไดส์ยิ้มแก้มปริขณะที่คาร์ดิฟเองนีนวอนนอกเครียดใหญ่ครับแพ้แมนซิตี้แบบไม่น่าจะแพ้ หนึ่งสอง และแพ้แมนซิตี้ ศูนย์สอง อีกต่างหากเรียกได้ว่าเจอแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับนอกจากแพ้สองเกมนี้ก็มีแพ้วูฟและแพ้ Everton สกอร์ ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม และมีชนะเวสต์แฮมเกมเดียวเท่านั้นนะครับก็ต้องเลือกแล้วล่ะฮะบางคนบอกเบอร์ลี่มักจะไปสะดุดทีมตั้งรับแต่ผมมองว่าเบอร์ลี่ที่ชนะ สองเกมรวดเนี่ยมีบทเรียนมาแล้วนะครับแล้วก็มั่นใจว่าเบอร์ลี่ยังน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าคาร์ดิฟที่ ยากเหลือเกินที่จะเก็บสามแต้มแต่ไม่ใช่ง่ายครับยังไงผมเชื่อว่าเบอร์ลี่ของชอนไดส์จะเป็นฝ่ายเอาชนะได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับปิดท้ายด้วยเกมคู่ระหว่างฟูแล่มเจอกับ Everton นะครับซึ่งคู่นี้ Everton ไปต่อครึ่งลูกนะฮะจนถึงครึ่งควบลูกอ่ะครึ่งควบลูกนั่นเองนะครับฟอร์มของ Everton ในช่วงต้นซีซั่นชนะฟูแล่มได้ สามศูนย์ นะครับแล้วก็ฟอร์มของฟูแล่มตอนนี้ถือว่า คงกระพันมากนะครับแพ้แบบคงกระพันจริงๆแพ้ทั้งวัตฟอร์ด หนึ่งสี่ ซิตี้ ศูนย์สอง ลิเวอร์พูล หนึ่งสอง เลสเตอร์ หนึ่งสาม และเชลซี หนึ่งประตูต่อสอง นั่นเองนะครับขณะที่ Everton เองนั้นก็ชนะมาสามเกมรวดครับอยู่ดีๆก็ฟอร์มดีขึ้นมาซะงั้นนะฮะเชลซี สองศูนย์ เวสต์แฮม สองศูนย์ และอาร์เซนอล หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับซึ่งฟูแล่มเมื่อตกชั้นไปแล้วอยู่ที่ว่าจะเอาจริงเอาจังกับเกมที่เหลือไหมส่วน Everton ก็ยังต้องการเกาะกลุ่มนำให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับแฮนดิแคปแบบนี้ผมเชื่อว่า Everton ที่ฟอร์มดุเอาชนะคู่แข่งมาได้ตลอดในช่วงหลังแบบนี้น่าจะ pressing เกมแล้วก็ได้บอลกลับมาครอบครองได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เน้นยิงประตูอาจจะต้องไม่ต้องทำทำ ม อย่างสวยงามแต่ยิงประตูได้จบเป็นพอผมเชื่อว่า Everton วันนี้มีดีพอปลุกไว้ชนะได้ครับสองประตูต่อศูนย์หรือ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ใครที่กำลังรอลุ้นๆอยู่นะฮะก็วันนี้อย่าลืมครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับที่ at r at นะครับสี่ยอดกุมารย้ำ at สี่ยอดกุมารใครสมัครขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เฮงเฮงเฮงปังปังปังเล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกนะครับสวัสดีครับ